ก็ออกข้อสอบไม่กี่วันนี้เองนะวิชาลัยบรรดาบัณฑิตบุญนิยมนะท่านสมนาธิกออกข้อสอบไม่รู้ใครตอบถูกตอบผิดเนาะก็ไม่เป็นไรตอบถูกตอบผิดไม่เป็นไรหรอกนะะตอบถูกก็ดีเข้าใจถูกดีตอบผิดก็ดีก็จะได้ทำความเข้าใจใหม่นะมาแก้ไขกันให้ถูกต้องนะ ยิ่งบางทีเราตอบผิดนี่ยิ่งเออเรามาทบทวนดูแล้วก็ยิ่งถูกต้องยิ่งขึ้นนะนะในพระไตรปิฎกเล่มที่23่สิาพบสูตรข้อที่209เก้นะเล่มที่23าข้อที่209ร้ก้าำลังสี่พ้นภัยห้านะกำลังสี่ 4, เนี่ยจะพ้นภัยห้ากำลังสมีกำลังอะไรบ้างนะ กำลังของปัญญาภละกำลังของปัญญาวิริยะภละกำลังของความเพียรกำลังของอิทธิบาทฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาอนวัชภละกำลังของการงานอันไม่มีโทษการงานไม่มีโทษในการงานที่เป็นประโยชน์ที่ดีงานเนี่ยก็มีกำลังนะอันนี้ก็เป็นกำลังที่สำคัญเหมือนกันแล้วก็สังขารภละกำลังของการสงเคราะห์ การเกื้อกูลช่วยเหลือกันเนี่ยนะมีสังหะการเกื้อกูลช่วยเหลือกัน,นาการสงเคราะห์กันสังหะสงเคราะห์เกื้อกูลช่วยเหลือกันให้ได้รับประโยชน์ในแง่เชิงต่างๆนี่อันนี้โอ้ดีมากเลยแหละนะกำลังนี่จะดีมากบางทีคนเราเนี่ยก็จะเคยกันนะเพียๆล่าๆเมื่อยๆนะโอ้โหเหนื่อยนะ ดี่ยแวแรงกําลังอะไรต่างๆมันไม่ค่อยจะมีมันมันล้าๆนะอยากจะพักแต่เสร็จแล้วก็โอ้มีเหตุการณ์ที่คนเดือดร้อนให้เราต้องช่วยนะโอ้พอเราไปช่วยเนี่ยมันพลังมาจากไหนกุมร้นเะลุ่มๆๆๆ,ๆขึ้นมาเลยนะโอ้จันเห็นพลังของสังหาพละพลังลุ่มๆ,ๆ,ๆขึ้นมาเลยมีแรงขึ้นมาเลยจากเพียเพียเมื่อยๆแรงมาจากไหนกุมรุ้ <laughs> แล,และเชื่อว่าที่มีพลังเยอะอยู่ทุกวันนี้นะโดยภาพรวมที่ทำงานมาโอ้โหนะทำงานศาสนาเข้มงกงรอธรรมจักรมายี่สิบกว่าปีนี่นะแล้วมีพลังทํางานทุกวันนี่นะนะมีพลังทํางานกันมาตลอดตลอดตลอดนี่ก็รู้สึกว่าพลังเกินกว่าปกติที่เราที่เราเคยมีมาตั้งแต่ยังไม่ปฏิบัติธรรม าแต่ยังไม่ปฏิบัติทรรู้สึกว่าตัวเองไม่มีพลังขนาดนี้อาจารย์รู้สึกอย่างนั้นนะทําไม่ได้ขนาดนี้ถ้าทาขนาดนี้ทั้งเหนื่อยทั้งป่วยเลยตายเลยนะร่างกายพังมดนะเอะแต่เรารู้สึกว่ามีพลังมากนะมากเกินกว่าปกติเลยนะทั้นแต่ามาปฏิบัติทะลดกิเลสไปช่วยเหลือผู้อื่นไปนี่มันโอ้โหรู้สึกมันมีพลังอาจารย์ zaman, รู้สึกอย่างนั้นนะแรงมาจากไหนก็ไม่รู้รู้สึกไม่มีแรงมากกว่าเดิมบ้างไหม มีนะไหนท่านใดรู้สึกมีแรงมากกว่าเดิมหน่อยโอ้หลายท่านเหมือนกันใช้ได้ใช้ได้ไดนาภาพรวมๆเนาะเริ่มมีแรงมากขึ้นกว่าเดิมโอ้มหาจรรย์เนาะนี่วิธีเพิ่มแรงน,นี่แหละเป็นกําลังสี่อาจารย์ว่านะเป็นปัญญาพละกาลังของปัญญาที่เราชําระกิเลสได้เราเข้าใจเรื่องครรำจาแจ้งวิริยะพละกําลังของความเพียรมีอิทธิบาทมีฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา อนาวัชพละกำลังของการงานนั้นไม่มีโทษเราทํากิจกรรมการงานที่ไม่มีโทษกิจกรรมการงานทั้งทางทำกับวัตถุทั้งช่วยเหลือคนให้พ้นทุกข์น่ะให้ได้สุภาพดีให้ได้จิตใจที่ดีที่พ้นทุกข์ที่พาสุขอย่างเงี้ยให้ได้เหตุการณ์ดีๆสังฆาพละกำลังของการสงเคราะห์เกื้อกูลช่วยเหลือกันนี่แหละมันจะเกิดกําลังอันนี้ขึ้นน่ะกําลังของกัน สังฆาลพละ,ะการได้กวดเกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นมันมีพลังจริงจริงน่าทำไปเถอะอาจารย์จึงไม่แปลกใจทำไมพระพุทธเจ้าท่านมีกำลังมากที่สุดเลยหรือ,อปานหนึ่งที่ท่านบาเพ็ญเป็นพระเตมีใบนะโอ้โหพลังมหาศาลเลยจับเกวียนมือเดียวหมุนหมุนหมุนหม,ม,มุนเลยนะัพลังขนาดนั้นเลยนะอย่างนี้เป็นต้นนะนี่พลังโอ้โหยอดเยี่ยม ย่างเราได้ช่วยกันโอ้โห,โโหมาตลอดเวลานี่แหละตั้งแต่บำเพนกันมาโดยเฉพาะมาสารพลังกันบำเพญหนักๆเลยนะที่ผู้ผาฟ้าน้ำเนี่ยโอ้โหถ้าไม่ได้สารพลังกันทำสังขารภละทั้งเกื้อก,กูลช่วยเหลือกันเองทั้งท่านช่วยเหลือท่านผู้ชมทางบ้านท่านพี่น้องประชาชนต่างๆ ถ้าไม่ได้สารพลังกันช่วยเหลือเนี่ยจะมีกําลังจะมีความสําเร็จขนาดนี้ไหมมันไม่ได้หรอกเนาะอันนี้เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่นะเป็นพลังพุทธพจน์เจ็ดเป็นการสารพลังกันนะพุทธพจน์เจ็ดเอาปริหารินี่ยทำเจ็ดคนดีมีอริยศีลสารพลังกันนีเ่เกิดเรื่องมหัศจรรย์ขึ้นได้เยอะทีเดียวนะพระเจ้าก็เห็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นโ,โดยเฉพาะที่ภูผาฟ้านาม้ม เกิดการพัฒนาการทั้งรูปธรรมนามธรรมที่ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมอาจารย์ว่าอย่างนั้นนะโอ้โหน่ซึ่งมันโอ้เป็นเรื่องมหัศจรรย์นะไม่น่าเชื่อคนเราจะทํากันได้ขนาดนี้น่ะทำกันแล้วก็เกิดความเจริญขึ้นมาได้นี่แหละจากกาลังสีปัญญาพละวิริยะพละอนวัชชาพละแล้วก็สังขารพละ ยิกรวมพลังกันยิ่งพลังกันเยอะนะกำลังสี่จะทําให้พ้นภัยห้ากำลังสี่จะพ้นภัยห้าภัยห้ามีอะไรอาชีวิตกับไัยภัยเนื่องด้วยการเลี้ยงชีพนะพ้นเลยนะภัยเนื่องด้วยการเลี้ยงชีพหมายความว่าจะไม่มีกินเนี่ยนี่เราสารพลังกันทํากําลังสี่นี่เป็นไงมันจะมันจะอดตายไหมนี่นะ อาจารย์ว่ามันจะตายเพราะไม่อดนะนะแต่อดนี่จะไม่ตายนะแต่ถ้าไม่อดนี่เราจะตายนะจะตายเพราะไม่อดนี่แหละเราช่วยกันทำดีพอมีกินบ้างไหมอ่ามีเนาะโอ้โหยิ่งช่วยกันทำเนี่ยมันยิ่งมีกินยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะีิยงชีบมีกินมีใช้มันจะมีกินมีใช้ไปเรื่อยๆนะอัิโลกาภัยภัยจากการถูกติเตียน เราจะถูกตีเตียนจากสตบุรุจมูมิตรดีไหมถ้าเราทําถูกตรงถูกตีเตียนไหมไม่ถูกไม่ถูกตีเตียนหรอกแต่เราทําได้ถูกตรงงั้นจัดสัตบุรุจมูมิตรดีจะไม่ถูกตีเตียนหรือแม้จะตีเตียนด้วยวิบากเราจะทุกข์ใจไหมไม่ทุกข์ใช่ไหมจะมีมูมิตรดีจะมีใครก็ตามในโลกตีเตียนเราแต่เราเข้าใจธรรมะแจ่มแจ้งเข้าใจเรื่องวิบากเราจะทุกข์เพราะถูกตีเตียนไหม ไม่ทุกข์อันนี้เขาเรียกว่าพน้นภัยจากการถูกตีเตียน,นหนึ่งใครตีเตียนเราเราก็ไม่ทุกข์เพราะว่าเราเข้าใจเรื่องวีบากถ้าเขาตีเตียนมาถูกเป็นไงเราเอามาแก้ไขถ้าตีเตียนมาไม่ถูกเป็นไงนเอามาล้างใจเอามาล้างวีบากใช่ไหมเอามาล้างทุกข์ใจเอามาล้างวีบากโชคดีแล้วไายหมดอีกแล้ว,ลวเราทําไม่ดีมามากกว่านั้นในชาตินี้หรือชาติก่นกอนนี่เป็นต้น แล้วก็รับบางส่วนเท่าน,นั้นเองรับแล้วก็หมดไปก็โชคดีขึ้นใช่ไหมการถูกติดเตียนแบบนี้เราก็ไม่ถุกเพราะเรามีปัญญา,นาในการกำจัดกิเลสได้ไม่มีความทุกข์อะไรหรือแม้แต่าการส่วนการถูกติดเตียนจากสัตว์รุษจากหมูมิตรด,ดีถ้าทราบข้อมูลท่านทราบข้อมูลเราดีแล้วท่านไม่ติดเตียนเราถ้าเราทําถูกต้องดีแล้วอย่างนี้ท่านไม่ติดเตียนเราท่านก็มีแต่ชื่นชมเท่านั้นนี่ ชื่นชมมีเคารพศรัทธามีชื่นชมเท่านั้นน่ะนี่คือสัจจะอย่างนี้ส่วนอสตบุรุษธรรมดาเขาไม่รู้เรื่องเขาก็ติเตียนได้เหมือนกันน่ะคนที่นะเป็นอเวนยัสัตสัตว์ที่เข้าใจธรรมะไม่ได้ก็ต้องติเตียนเป็นธรรมดา,าซึ่งแท้ที่จริงมก็เขาติเตียนก็เป็นวิบากของเขาส่วนที่เราโดนน่ะ เท้าตีเตียงมันก็จะเป็นวิบากของเขาที่จะไปให้ผลเขาต่อไปในภพชาติที่ทำแล้วก็ชาติต่อไปส่วนเราโดนตีเตียนคืออะไรมันก็คือวิบากเรานี่แหละที่เราทํามานี่แหละนะตับเราก็หมดไปก็โชคดีขึ้นเท่าน,นั้นเองเข้าใจงี้ก็พผลภัยจากการถูกตีเตียนนะปริศสารัชภยัยภัยที่สะทกสทานในบริษัทนะเราเข้าสู่บริษัท เข้าสู่โมมิตดีจะสะดุ้งสะเทือนสะทกสะทานไหมไม่เพราะเราเป็นผู้ที่มีศีลใช่ไหมเรามีปัญญาดีละเรามีโอ้โหปัญญาพละผู้มีปัญญาจะมีศีลไหมมีศีลผู้มีศีลจะมีปัญญาไหมมีปัญญานะเรามีปัญญาเราก็จะมีศีลเราจะมีปัญญาในการปฏิบัติศีลที่ถูกต้องมีวิริยะที่ถูกตรงมีอนวัชชะการทํางานที่ถูกตรง อันไม่มีโทษอันเป็นประโยชน์สังฆาภละนะกำลังของการเกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นนะเรามีกําลังอันนี้อยู่แล้วเนี่ยโน่ no, นะเราก็นะเป็นผู้มีศีลที่สมบูรณ์ทั้งประโยชน์ตนประโยชน์ท่านก็จะนะไม่สะทกสะทานในบริษัทเราเข้าสู่หมู่กลุ่มวิตรด,ดีแล้วก็ไม่หวั่นไหวไม่สะทกสะทานปริสารัชไพไพที่ไม่สะทกสะทานในบริษัทในหมู่กลุ่ม น่ไม่สตอกสทานแต่ถ้าเราทำผิดศีลเป็นไงมันสตอกสทานไหมโอ้สตอกสตานนะนะนั่งก็นั่งไกล้ๆหลบเสาอยู่นั่นแหลนะมันสตอกสทานนะเหนะมือนที่อาจารย์เคยพูดหลายท่านเลยพอมาเข้าค่ายเนี่ยนะโอ้ได้ศีลได้ประโยชน์สุขไปนะร่างกายพร้อมเพียวนะแข็งแรงจิตใจดีงามผาสุขนะห่างจากหมู่ไปนานเข้านานเข้า นะกลับมาอีกทีบวมมาเฉอนะวันมาเฉอบวมมาเฉอนะน่ะเป็นะปเสพอะไรก็ไม่รู้นะเออนั่นแหละเป็นเสพกิเลสเสพพิษมาเป็นไงเออเวลาจะเข้าหมู่ก็เป็นไง,งห่างๆหน่อยแล้วนะยิ่งจะไม่พบหน้าอาจารย์เนตรโน่นอยู่ไกลๆนู่นแหละนะบังเสาอยู่นู่นนะ่นะนยังไม่กล้ามาพบหน้าหรอกนะ หลายวันเข้าเปไ็นไงศีดีขึ้นนะทานอาหารที่เป็นประโยชน์ทําสิ่งที่เป็นประโยชน์น้าศีลดกิเลสท,ทำความดีเออศีลดีขึ้นร่างกายดีขึ้นเป็นไงเ,ออเริ่มออกจากเสามาละทีนี้็จะเริ่มออกจากเสาออกมาเริ่มออกจากเสามาพบหน้าพบตาหน้ามุกลุ่มมาพบหน้าพบตาอาจารย์แล้วอย่างนี้เป็นต้นมาพบมาเจอกันแล้วอย่างนี้เป็นต้น ก็จะไม่สตทกสทานนะไม่หวั่นไหวจะกล้ากล้าอาหารนะในการเข้าโมูนะ่ก็มีความกล้ากล้าอาหารนะอย่างนี้เป็นต้นไม่เกยยากนะไม่สตทกสทานเกยยาก <c oughs> <c oughs> อย่างนี้เป็นต้นนะไม่ข,นขนันคลามไม่เกยยากนะจะจะมีความกล้ากล้าอาหารในการเข้าสู่บริสัทธ์นะเรยียกว่า ปริสารัชไผยนะเพราะว่ามีความดีที่เจริญดีในพุทธะที่เจริญขึ้นเจริญขึ้นแล้วก็มรณภัยภัยจากความตายนะก็พ้นภัยจากความตายได้สองอย่างหนึ่งปฏิบัติได้ดีนี่ก็แข็งแรงอายุยืนก็ไม่ตายง่ายๆเนี่ยอย่างเงี้ยนะไม่ตายง่ายแข็งแรงอายุยืนนะปฏิบัติถูกตรงทั้งกําลังสีนี่แหละ นะกำลังสี่นี่แหละทำให้แข็งแรงอายุยืนเนี่ยทั้งปัญญาภระวิริยาภราวนาวชภราสังขหาพละนี่แหละทำให้แข็งแรงอายุยืนเลยนะเนี่ยใครเกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นมากๆมากๆนะมีปัญญาชำระกิเลสปัญญาทำกุศลมีความเพียรมีการงานที่ดีงามไม่มีโทษมันก็เกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นจะเป็นพลังที่ทำให้แข็งแรงอายุยืนนะไม่ตายง่ายๆนะมีพลังความดีช่วยไม่ตายง่าย นะไม่ตายง่ายมีความอันหนึ่งความหมายหนึ่งก็คือแม้จะต้องตายก็ไม่ทุกข์ใจพอได้พอหนึ่งถ้าล้างกิเลสหมดเลยจะปรินิพานก็ได้จะต่อโพธิสัตว์ก็ได้เลิกได้หมดศูนย์ก็ได้ต่อโพธิสัตว์ก็ได้อันที่สองเป็นไงต่อให้ล้างกิเลสยังไม่หมดแต่เราได้ล้างกิเลสมากขึ้นไปเป็นลําดับทําความดีมากขึ้นไปเป็นลําดับต่อให้เราต้องตายไปข้างหน้าดีขึ้นกว่าเดิมไหม ดีขึ้นกว่าเดิมชีวิตข้างหน้าดีขึ้นกว่าเดิมเราไม่ทุกข์อะไรดีขึ้นกว่าเดิมจะไปทุกข์อะไรใช่ไหมองค์ประกอบต่างๆดีขึ้นกว่าเดิมแล้วก็เข้าสู่กระแสพุทธได้เข้ากระแสพุทธได้อยู่กับหมู่กลุ่มที่แน่นแฟ้นกว่าเดิมมันจะทุกข์อะไรไหมมันจะไปทุกข์อะไรใช่ไหมพลังเราเข้าสู่พุทธะมากขึ้นกว่าเดิมเพราะฉะนั้นหลักประกันในการได้เข้าหมู่กลุ่ม ในอยู่ในจุดที่แน่นแฟนกระหมู่กลุ่มมากขึ้นกว่าเดิมน่โอ้ไม่มีความทุกข์ใจอะไรหรอกนะอยู่ในกระแสพุทธะอยู่แล้วกุศลก็มากกว่าเดิมเพราะงั้นวิบากก็ลดลงด้วยนะเราเสียชีวิตไปวิบากก็เบาบา,บางลงกุศลก็มากขึ้นนะพลังเชื่อมต่อมมดดกระหมู่มิตรดีก็มากขึ้นเมื่อตายไปเราก็ไม่หวั่นไหวอะไรนะมรณะภายัยภัยจะความตายไม่หวั่นไหว วพราชีวิตมีแต่มุ่งสู่การตัดสรู้สู่ความพ้นทุกข์ตามที่พระพุทธเจ้าสอนเท่านั้นปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ไปเป็นลำดับคุณค่าประโยชน์ในชีวิตก็มากขึ้นการสารพลังกระหม่ตมิด,ดีกันแน่นแฟนขึ้นโอ้จะไปหวั่นไหวอะไรละ่ะมันไม่มีอะไรต้องหวันว่นไหวแล้วนนี่คือการพ้นภัยจะความตายนาไม่ไม่ทุกข์ใจอะไร <c oughs> นะ ข้อที่ห้าทุขติภัยภัยไปสู่นรกทางเสื่อมนะง่ายถ้าเราได้เข้าใจธรรมะแจมแจ้งเข้าใจกรรมดีกรรมชั่วแจมแจ้งนะเข้าใจกิเลสนะกิเลสบาปแจมแจ้งแล้วก็ลดละกิเลสจิตเรามุ่งมั่นกําจัดกิเลสไปเป็นลาดับลําดับลําดับนะมุ่งมั่นที่จะทําสิ่งที่ดีงามนะที่เป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านอย่างรู้เพียรรู้พักนะ จิตวิญญาณเข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้งจะไปสู่ทางเสื่อมไหมไม่ไปมันไม่ไปหรอกทางเสื่อมมันได้ไปแต่ทางเจริญเท่านั้นจะไปเสื่อมจากพุทธ,ธเสื่อมจากกุศลนไม่มีทางไม่มีทางที่จะไปสู่อกุศลไปสู่บาปสู่กิเลสบาปสู่อกุศลไม่มีทางมีแต่จะไปสู่การลดกิเลสไปเรื่อยๆให้กิเลสเบาบางไปเรื่อยให้พุทธ,ธะจะเจริญขึ้นไปเรื่อยๆให กุศลเจริญไปเรื่อยๆก็จะพ้นภัยเหล่านี้น่ะนี่แหละก็เป็นกําลังของการเกื้อกูลช่วยเหลือกันน่ะยิ่งเกื้อกูลช่วยเหลือกันเท่าไหรเท่าไหรนะ่ะพลังยิ่งมากเท่านั้นเท่านั้นไม่เชื่อลองทําดูนะเออไม่เชื่อลองทําดูน่ะคือทำกับกันก็ได้กับกันไม่ช่วยเหลือผู้อื่นไปนไงเอ้ยพลังหมดไปเรือเร่อยๆต้องอยู่เช้ไม่ต้องทําการงานอะไรไม่ช่วยเหลือใครเป็นไง แรงมันจะหมดไปเรื่อยๆหมดไปเรื่อยๆหมดไปเรื่อยๆเท่านั้นนะห,หมดจริงๆหมดจริงๆถ้าใครไม่ขนขวายทําการงานนะที่เป็นประโยชน์นีโอโอ่โอ้โหทําการงานที่เป็นประโยชน์แล้วก็เกื้อกูลช่วยเหลือกันนะแรงมันจะหมดไปเรื่อยๆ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 เลยนะแรงจะหมดไปเรื่อยๆเดียนี่เป็นสัจจะอย่างเงี้ยแต่ผู้ใดขนขวายการงานที่ดีงามที่เป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านน่ขนขวายช่วยเหลือเกื้อกูล หมูมิดดีเกื้อกูลช่วยเหลือประชาชนนะพี่น้องผองชนที่เดือดร้อนนะโอ้พลังจะมาจากไหนก็ไม่รู้ลุมลุลุมลุมลมมันแหมใช,ยใชยม้ยิ่งใช้ไปยิ่งได้มายิ่งใช้ไปยิ่งได้มาแต่ที่ยิ่งใช้ไปยิ่งหมดเนาะเออมันก็หมดมันก็ได้แล้วม,มันก็เมื่อยเนาะพักแต่วัดเป็นไงโอ้โหพักสักครู่เป็นไงมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาจากไหนก็ไม่รู้เยอะ่าเดิมอีกมาอีกแล้วยิ่งช่วยเหลือได้ผลเป็นไงยิ่งมีแรงไหมโอ้โหยิ่งมีแรงนะ การงานจะเป็นการงานด้านวัตถุข้าวของก็ตามนาการงานยิ่งการงานช่วยคนเป็นไงยิ่งช่วยคนได้ผลเป็นไงโอ้โหเขาลดทุกใจทุกกายเรื่องร้ายได้ดีแรงมาไหมมาล่มๆล่มๆเลยแรงเรายิ่งมาเลยนะยิ่งมาเลยอาจารย์ทำไมมีแรงเยอะก็เพราะอันนี้แหละนะโอโ้ยิ่งช่วยเหลือผู้คนไปแล้วก็เห็นยิ่งได้ข้อมูลว่าโอโ้ลดทุกใจทุกกายเรื่องร้ายได้ โอ้โหนะยิ่งมีแรงลุลุ่มลุลุมล่มเลยนะ Test เอาจริงๆนะยิ่งมีแรงเลยนะโอ้ยิ่งดีเลยนะหรือการงานที่ทําโอ้โหมันเจริญก้าวหน้าดีโอ้โหทากสิกรรมได้สารพิษเจริญรุ่งเรืองนี่เนี่ยเนี่ยเห็นมาข้างหน้านี่ก็โอ้โหเน่ยนะอ ix, ัดเจาะเจริญรุ่งเรืองอัเจาะเอ้าเราก็กลาลังพัฒนาเนาะเอ้ามัน,นรุ่งเรืองคือปรจจตบก่อนไม่มีกินอย่างเงี้ยนั่นเนี่ย กะลัำปีก็ไม่มีกินนะเนี่ยอะไรเนี่ยนะอะไรนะอะไระไมะเครือขเนี่ยนะมะเขือเทศเนอะน,ะนะนะพูดได้แต่อีสานนี่แหละนะคล่องๆปากหน่อย <laughs> เออมะเขือเทศบ้างนะอะไรบ้างนี่นะโอ้โหนะผลไม้ต่างๆนะ อาหารการกินแต่ก่อนไม่มีกินนะเนี่ยไม่มีกินนะเนี่ยเดี๋ยวนี้ชักจะมีกินมากขึ้นมากขึ้นนะเนี่ยนะกะลัมปลีหัวใจกะลุ่มหัวใจนะเนี่ยมันกระเทศตั้งอะไรเนี่ยนะมาปลางนะนะพี่น้องมาปลางมาฝากมายงชิดนะอ่าแล้วก็ใบอันนี้นะฮะดโตขึ้นโตขึ้นเนี่ยใบอ่าประกาศขาวปลีนะประกาศขาวปลีประกาศเขียวปีนะอ่าผักอะไรอีกน่ะ ห้องเตะห้องเตอเอ้านะปลูกไปตอนนี้กำลังงามโอ้โหศีลหนึ่งศีลไอศีลส,สองนะโอ้โหต้องมีศีลีน,นง,งามเชวนะเหมือนที่พระเจ้าตัดไว้เลยว่าถ้าพูดนำพูดตามมีศีลพืชพันธุยาหารจะเจริญงอกงามดีตอนนี้โอ้โงงงามดีนะแปลงอรดื่นก็กําลังเจริญงอกงามขนาดที่ที่ไม่งามนะที่ที่ไม่งามเลยนะก็ยังเจริญงอกงาม ที่ที่ไม่งามก็กําลังเจริญง,งอกงามดีน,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 นะที่ที่ไม่งามก็เจริญงอกงามดีนะขดัยังที่เลี้ยงง่ายเนี่ยปุูกไม่ไปไม่มาเดี๋ยวนี้เริ่มงามนะเริ่มงามนะจร,งนะริงง่ายอาจารย์ชื่นใจจริงๆเลยเนี่ยพลังศีลจริงๆพลังกําลังสีนี่แหละกําลังสีพ้นภัยห้านี่แหละ เรากําลังจะพ้นภัยฮาภัยจากการเลี้ยงชีพภัยอดอยากนี่กําลังจะพ้นไปเรื่อยนะอ่ามันจะนะมันจะไม่อดเอาเนี่นะนะมันจะไปมีภัยอันใหม่มันภัยจากไม่อดพูดไปงัน้นแหละนะ <c oughs> นะมันจะปีภัยเอาเป็นว่าเรากําลังพ้นภัยละจากการนะที่มันไม่มีอยู่ไม่มีกินนี่แหละนะโอ้แรกๆก,กันอ่ามันก็ พืชพันธุ์ยาหารก็กินแต่ผักป่าอย่างเดียวและแรกๆนะอะไรนะอาหารดีคือปลีและหยวกอาหารสะดวกคือหยวกและปลีนะเกฑ์แต่หยวกกล้วยละเป็นหลักละนะหยวกกล้วยกับผักกาดนาเป็นหลักช่วงหลังมาดีขึ้นดีขึ้นนะช่วงหลังมาดีขึ้นดีขึ้นนะอย่างนี้เป็นตน้นะ เนี่ยช่วงหลังมากันดีขึ้นไปเรืเ่อยๆเ,เ,เ,เป็นลาดับลําดับเลยนะโอ้โหมีอยู่มีกินมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเลยนะโอ้โหตรงมีศีลนี่งามเชียวเดี๋ยวนี้งามกว่าเพื่อนเลยนะแปลงมีศีลงามกว่าเพื่อนเลยตอนเนี้โอ้ยน่าชื่นใจนะพืชพันธุยาหานุดมสมบูรณ์มีอยู่มีกินเดี๋ยวปลูกขึ้นไปอีกให้เยอะเนี่ยตรง น้าเนี่ยต้องมีสีน่ะเนี่ยแปลงมีสีแล้วเนี่ยแปลงเลี้ยงง่ายก็ไม่เบานะเด็กถึงบอกว่าแปลงเลี้ยงงายย่ายเนี่ยปูก,ก็เลยก็ไม่ขึ้นป๊ก,ก็เลยก็แทบจะไม่ขึ้นเลยโอ้โหเดี๋ยวนี้เริ่มงามขึ้นมาอ้าวโชว์ภาพเลี้ยงง่ายมาหน่อยสิโชว์ภาพเลี้ยงง่ายมาหน่อยซิน้าเนี่ยถ้าเจอก็อ้าวโชว์ภาพเลี้ยงง่ายขึ้นมาหน่อยก็ดีนะเดี๋ยวอาจารย์จะพาไปดูพันธุ์พิฎกน้เล่มที่น้พันธุ์พิฎก เล่มที่ยี่สิบสี่ข้อที่หกสิบเก้าข้อที่เจ็ดสิบนะเราได้พูดถึงพูดถึงกระถาวัตถุสิบนะออกข้อสอบเมือนกันนะกระถาวัตถุสิบนี่นะโอ้ยต่อไปเดี๋ยวเอากําลังสี่พลไัยห้ามาออกข้อสอบอีกนะนะออกอีกตัวสิจะตอบได้ไหมนะ <laughs> นี่นี่นี่อันนี้ที่ไหนเนี่ยที่เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายเนี่ยที่ปลูกผักอะไรก็ไม่ขึ้นนะเลี้ยงง่ายเนี่ย โอ้โหปลูกแล้วก็ตายไม่ไปไม่มาโอ้ยเดี๋ยวนี้นะงามขึ้นมานั่นนี่เลี้ยงง่ายนี่งามขึ้นมาเชอนะอาจารย์ชื่นใจนะตอนนี้นะนี่แหละปฏิบัติศีลแล้วก็บำรุงดินให้ดีใส่แหนใส่อะไรเข้าไปมีแหนแดงใส่เข้าไปขุดรล่องนะขุดเป็นร่องก่อนยาวลึกสักคืบหนึ่งนะเป็นร่อง กว้างกว้างกว้างลึกสักครบหนึ่งยาวก็เท่ากับแปลงนันแหละใส่แหนแดงเข้าไปเต็มที่แล้วเราปลูกก็โอ้ข่าวนี้ได้กินละงามขึ้นมาเชียวน่า,นา,นาชื่นใจเหมือนกันนะเออนม,นมันมหัศจรรย์นะมันปลูกได้กินเนี่ยอาจารย์ว่าที่นี่เนี่ยปลูกที่เลี้ยงง่ายได้กินนี่รับรองที่นี่รอดตายเช,ชื่อไหมแต่ปลูกที่เลี้ยงง่ายได้กินที่นี่รอดตายลราใส่กันเป็นเดือนแล้วนัดแรกๆกัไปปลูกกันไม่ได้กินนะได้น้อยๆนะ ไอ้ในน้อยต้นเล็กๆไม่โตไม่อะไรเลยโอ้โหเดี๋ยวนี้นี่นะเนี่ดูสีดูสินั่นนะทําท่าจะได้กินนั่นนะเนี่ยมันจะทาท่าใช้อะหยิบมากินวันนี้ก็ได้กินแล้วนะโตวันโตคืนนะโตวันโตคืนสรุปแล้วที่ที่ปลูกยากที่สุดที่ปูผาฟ้าน้าอยู่ที่เลี้ยงง่ายตอนนี้กลายเป็นปลูกง่ายที่สุดแล้วเลี้ยงง่ายสมชื่อแล้วนะนี่การปฏิบัติศีล ที่มีอนิสงส์นี่แหละเราปฏิบัติศีลได้ถูกตรงถูกตรงก็ดีอย่างนี้แหละปฏิบัติศีลได้ถูกตรงสิ่งหนึ่งเมื่อเราปฏิบัติศีลได้ถูกตรงสิ่งที่เราควรจะสนทนากันพูดคุยกัน,นเรียกว่าอะไรเอ่ยเรียกว่ากถาวัตถุ สิ่งที่ควรสนทนากันพูดคุยกันแล้วก็ภาคเพียรปฏิบัติกันนะสิ่งที่ควรสนทนาพูดคุยและภาคเพียรปฏิบัติกันเรียกว่ากถาวัตถุ